ยังก็ให้เธอนั้นดีจะสนุกส
เขากำลังหา เกาะเรือทำไมด้วย
นานไม่เคยได้
มาเนี่ย
ให้เธอนั้นใจด
เกาะเขาเจ็บีก็ไม่มี
ทำให้เธอนั้นใจดี ทุกวัน
จะไม่เป็นเนี่ยกันเป็นไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แต่เธอนั้นหัวใจของฉันมันกลับดีก็จะก็แล้วกัน
มันหาเกาะอะไรบ้างไปแล้ววะ
นะ หัวใจของฉันมันก็จะแตกสลายไปถ้าก็ไม่มีใครอยู่ อาการแบบนี้หัวใจของฉันมันก็ไม่มีอะไรอยู่ด้วยเลย
เขาหาเกาะมังกี้ดีกว่า อันนั้นน่าจะไม่หา
หัวใจของฉันมันไม่ดี
ปัก
ที่ตรงไหน
ปัก
ทำไมหัวใจของฉันมันไม่ดีที่สุดยังบอกแล้วใช่ไหมว่าเพลงมันเศร้า
เอาปัญหาอันเทียบปัญหาเกาะออกเกาะมันก็จะไม่ได้ปัญหาครบทุกอย่างอันเลยใช่ไหม
เพลงมันเศร้าเพลงเศร้า เพลงเศร้า
เขากำลังหาเกาะฟ้าอยู่ตอนนี้
เพลงเศร้า
มันอยู่ต้องสี่วะ
เพลงเศร้า
ก็เกาะบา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 ก็เกาะบาบาบาเกาะลิงเกาะกลางเกาะมาเกาะคุก
ยังจะรู้ว่ามันคืออะไรที่ไม่เห็นสนุกสนาน
เออเกาะคุกไม่หาเกาะเกาะนะ
เล ยก็นะ
จุดเลย
จะรู้ว่ามันนั้นไม่สนุก หัวใจ
เดี๋ยวมาว่ะมาจะเขาเอาไปให้เบิ้ลเอาไปให้เบิ้ลเลยแหละ
หัวใจของฉันมันไม่ ดี
เบิ้ลเอามาให้เขาดีกว่าเขาไม่รู้
หัวใจของฉันนั้นอยากใจอยู่ที่อื่น
อยู่เกาะคุกมั้ง
ตลอดกา
เห็นเมื่อกี้
ล ใจ
มันอยู่ไหนวะ
ดี อยากจะรู้ว่ามันนั้นก็มีคนที่รักอยากจะรู้ว่ามันนั้นใจดีทำให้เธอจงใจเดือดร้อน
ยังไงอะมัน
ใจเธอนั้นเดือดร้อน
หายากเราจะสองคนละ
ใจเธอนั้นทำให้ใจ ของเธอหัวใจของฉันนั้นเดือดร้อน
อุ้ย
ใจของฉันนั้นทำให้ฉันนั้นร้อนทำให้ฉันเสียใจ ใจ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ก่อน
ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาอยู่ไหนวะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเสียงเพลงของน้องจามิน
โอ้เลยอยู่นู่นนุ๊ก
โอเคเราจะนะคะก็จะเปิดเพลงของวันวาเลนไทน์ฟัง
เออเบิ้ลบอกว่าเบิ้ลจะไปนั่นไงเบิ้ลได้ผลมาม่าได้ผลมาม่าได้ผลมาม่า
ในโทรศัพท์นะ เปลี่ยนเจ้าใหม่นะ
ทำไมเสียงเบิ้ลเบาๆจังอ่ะ ไม่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันแบบเบาๆ อืม
เพลงเศร้า
ยังจีบกันเหรอวะ อยู่ข้าว มาไม่เห็นที
โอเค เดี๋ยวนะ
ใช่
มันต้องเป็นพระเจ้า
เดี๋ยวลูกก่อนเดี๋ยวลูกก่อน
งั้นก็เดี๋ยวน้องจะก็เข้าไปเลยแมปอันนี้กันเป็นแบบต่อสู้นะคะแล้วน้องจะก็จะเปิดเพลงแบบต่อสู้ให้ฟังนั่นเอง
เรียบร้อย
ชื่อลบซื้อลบไปเรื่อยๆ
มันจะดังขอบขอบขอบ
ชื่อคนอาหารชื่อ ชื่ออาหารมันคืออะไร
ดูดิดูดิ
มันเป็นของภาษาไทยนะคะ
อุ้ย เขาก็อยู่ก่อนได้ตามกัน ก็กองเรื่องเนี่ยไง โยเอโย motherfucker baby เอาว่าบะ
ก็แบบนี้แล้วกันค่ะ
ไปเราจะพาไปพาไปได้ครับท่านผู้ชมสุดโหด
จะให้ดูนะ สำหรับผู้ชายอาจจะชอบเหมือนกันนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะง่ายจะตาย ร้อยครบบ่ายสามสิบสองนาทีแล้วก็จะเจอผล
โอ้โหแมปยิงปืน
ใช่ถูกต้องแล้วล่ะมัน
โอ้ย นั่นไง
ใช่
แต่มันเป็นของแบบที่แบบมันจะไม่ใช่แบบนี้นะคะเป็นแบบ อันนี้
มันไม่เกิดอีกแล้ววะ
นี่ ไม่พูด เออนั่นใช่
มันไม่ใช่กฎหมายลูกแค่ซะด้วยนี่คือสัตว์
โอ้ อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไอ้คน อ่า
โอ้โหเยอะมากอะทุกคน
เอาบ้านอยู่ไหนวะ ไม่ตายเหรอ
โอเคเดี๋ยวนึงนะ
ไปกันไปกันเขาไปนั้นเลยเหมือนกันเขาอยู่พอเรียบร้อยแล้ว
หนึ่ง
เขาเพิ่งอีโวพอสดๆร้อนๆเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ไม่ลด มาเพิ่มเลือดใช้ไปเสาแหล่ โอ๊ยอะไรเขาอีโวผมเมื่อวานนี้เขาเขาไปเจอเขาเจอคนคน ดูไทยนะไม่ใช่โรไทยนะไม่ใช่กูไทยที่จะเอาอะไรไปทุกคน เขาคือปลาฉลามเว้ยปลาฉลามติดไฟกำลังคือมัน
เดี๋ยวทุกคน
โรไทยนะไม่ใช่กูไทยที่ชอบอ๋ออ๋ออ๋อทุกคน เดี๋ยวตีตัวแรกก่อน ไปไปเขาไปตีตัวฟลามิงโก้ดีกว่าแล้วก็จัดการไอ้รัน เนี่ยถ้าลงใหม่มึงฟลามิงโก้ไปแบบนี้เลยเลย มาอัพสแต็กเท่าไหร่นั่นน่ะ โอเคมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเขาลากกินกาแฟไปก่อน
โอเคเริ่มแล้ว
ไม่เขาไม่ได้เข้าเขาเขาจะลากให้มันกินกาแฟต่างหาก นั่นแหละเขาจะง่ายสำหรับคนอยู่ตรงกาแฟตรงนี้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 อยู่ตรงนี้เข้าไป เอาไฟมิโก้ก่อนไฟมิโก้ใกล้ตายแล้วเอาพอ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  จริง เขาต้องไปกินของผลไฟเอาไว้แค่ไหน
แล้วกำตก นั่นกลับไปแล้ว
ตีไฟมิโก้ก่อนเลือดเหลือน้อย
โอเคหนึ่งสอง
โอ้ย ดูแต่ไฟมิโก้จริงจะตีไม่โดนอ่ะ ทำไมมาหาเขาดิ
มันอยู่แบบนี้
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อ
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวจะการให้ตัวเนี้ย ตัวแรกมันตายแล้วนี่ตัวนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ระวังอ่ะมันกำลังจะหลุดออกมาแล้วอันนั้นอย่าตีมันก็ตายแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเรื่องเขาอัพ รู้สึกมากว่ะ ผมมากกับผมไป เท่อะ แบบ เขาจะดียังไง มันก้อนนั้นเป็นก้อนก้อน ตอนมาที่เขาไปตูดเรา โอ๊ย เขารอเลยเรา
กลัวอะไรกัน
มาเขาจะทำให้ร่างกายอึดมาเออเป็นไงเป็นไงเข้าคนน้อยปัจจุบันดีคิดดูเออเป็นไง ร่างกายน้ำอ่ะอืม โอ้ย ตายไหมตายไหมตาย <laughs> พี่เด็กชาย เป็นบอกอะไรวะ
เอาตังค์หมดทุกคนตายแล้ว
ไฟที่จริงมัน ที่จริงถูกไฟที่จริงไม่ใช่แบบนี้นะ อย่าเข้าใจผิดต้องเอาไปเส้นก่อน
อ้าจะไม่วิ่งแล้ว
อ้าวลูกความหมดแล้วเหรอ อุ้ยบ่นมากๆมีที่โดนหมัดมา ยิง มาสู้บอสในโลก ไม่บอสบอสเมื่อกี้ไม่ต้องเอาก็ได้แหมแหมแหมถูกมันได้ไปแล้ว
ต่างกัน
ไปเราเพื่อนมาดีกว่าพวกเรา
ว้าย
เอาทีนี้ไม่มีเพจเรือน
เออเก่งจัง
ไปไปเกาะนั้นไปเกาะที่เราเกิดแหละ พาตาย ตาย
มันไม่ยิงเลยอ่ะ
เออเบิ้ลเผื่อได้เอาอ่าเออเบิ้ลใช้ดาบอะไรอยู่นั้น
อะไรนี่แหละ
อ๋อดาบชาบูไม่ต้องมาเอาแล้ว ใช้บอสใช้เนี่ยอะไรดีแหละ ใช้ ไป
สู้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 เราทำแพ้เราทำแพ้แล้วผมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ไปจัดการ มันนั่งไม่ได้วะ ก่อนก็จะเล่นนั่งนั่งนั่งต่อ ใช่ มากเลย อันนี้เรือฟรี แต่ว่าต้องใช้เกมพาในการซื้อ แล้วก็เลี้ยวเลยครับพี่น้อง
โอเคนะคะเราเจมก็โอ้โหตอนนี้มันจิเป็นไรไหม ไม่เป็นแต่กลัว
ไม่ได้เร็วอ่ะไปไปไปต่ออย่าลืมเพื่อนบอกอะไรกันแน่วะ
กลัวซอมบี้ เป็นไหมเป็นลูกผู้ชายก็ต้องแข็งแกร่ง
ขอโทษครับพี่ใช้กันเลย เออเดี๋ยวเขาก็ใช้บอกฟินิกเล่นดีไหมวะ หูแตกว่ะเออกดอันนี้ก็หูแตกเลย เดี๋ยวใช้บอกฟินิกเล่นดีไหมวะ
โอ้โหตอนนี้
ไม่ถ้าคิดกับความมันก็ดี
ทีมน้องเจมโคจะดีอยู่หรอกนะ
โอ้ยดังนะวะ ยังโอ ใช่ เออแล้วมันเออหนามันกินได้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องคิดไม่ต้องกระโดด
เดี๋ยว
ทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่และเสริมด้วยพีชัว
ทุกคน มันเป็นโฆษณานะคะ
และแร่ธาตุ ยี่สิบแปดชนิดมีผลงานวิจัยว่าช่วยการเจริญเติบ
นี่กัน เดี๋ยว ขั้นตอนแรกก่อน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับคิเมสึโนะยาอิบะดาบพิฆาต
โอ้ยมันสปอยหนัง
ได้ได้ได้
อสูรกันนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็
เยอะเลยเยอะเลย มันจะเลยเกาะ ใช่ถูกต้องแล้วล่ะ วันนี้เราไม่ได้มาฟาร์มเวลนะฮะเรามาตีบอลอย่างเดียว
เพลงดักกาละ
วันนี้ครับเราขึ้นไปแบบแน่นอน เออเวลามันบินได้ปะคุมไม่ใหม่เหรอวะนางงานก็คือมาแล้ว โอ้จะตกเกือบ แล้วแต่แล้วแล้วแต่มันโกงอยู่นั่นบอกไว้
ว้า
เขาโกง
ยังมีเยอะมากแล้ว
โอ้ยแต่ทูมเรเตอร์ว่ะ
โอ้นายเก่งจังเลยอ่ะ
มันที่กระเป๋า
เธอก็เก่งเหมือนกันนะ ที่หมดอ่ะ
ไปแล้วไปตีบอลกระบองแล้วไปตี มาเลยไม่ต้องมา quest หรอกต้องขอรับ quest กันแล้วกันอยากอัพเวลอัพเวล
ผมคิดว่าเราจะเลือกไปตัวรับตอนนี้ไหม
เอ้นี่นี่มาพวกกัน
บอสสิบอสสิ
อันไหนเวลห้าร้อยอยู่ อุ้ย อื
โอ้โห
ม
จะพัง
มาเลยลูกเพ่ โอ้ยโดนมันตกอุ้ยดีว่ะมันมันหยุดนิ่งเลยพอพอโดนลาวาปุ๊บ มันดับแล้วก็ติดมันดับแล้วก็ติด
โทรศัพท์ยังฉันยังอะไรอยู่เนี่ย
มานะสักพักเดินมาปุ๊บไฟดับเลยเย้ เดินนะ
โอ้ my god รัวๆของใครของใคร โอ้ my god ของซาลอนเนี่ย พ่ายแพ้ นี่เลย นั่นนายอยู่ตรงนี้ก็ดี นายหนักหนวด สู้ใครก็ไม่ได้ น้องจามินพ่ายแพ้ไปอีกฝ่ายแล้วนะคะ สมาธิคลิปตัวเองทำไมเนี่ย เสียงยังไม่พอยังไม่หมด
ให้กิน ไม่ให้กินนะไม่ให้กินอ่ะต้องไปลงข้างที่แหละ
โอ้งั้นก็น่าจะก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะจบโอ้ย
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ